ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรเดินพักองศาในราศีพิจิกในเรือนพระอังคารเป็นเรือนคู่ศัตรู นะครับ ราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับนะดาวพุธพักเป็นดาวเงิน รายจ่ายนะฮะจะเยอะหน่อยนะฮะ ถ้าใครมีแผนจ่ายอะไรก็จะจ่ายไปเลยนะช่วงนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาไปจนถึงเก้ามกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่จะมีรายจ่ายออกไปเยอะนะครับมีสิ่งมาริดรอนทรัพย์บริหารจัดการทางการเงินไว้ไม่อยู่นะนะฮะในช่วงนี้ถ้าใครได้เงินมาให้แปลงเป็นสินทรัพย์ให้แปลงเป็นทรัพย์สินนะครับบ้างส่วนหนึ่งจะดีนะฮะจะต้องสโลกับดาว เพราะว่าดาวพุธเล็งกับดาวมฤตยูด้วยมันคือ ความพิศวงแบบคาดไม่ถึงที่ต้องมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงกระทันหันนะทันด่วนอะไรประมาณเนี้ยปุบปับฉับไวอะไรประมาณนั้น ในช่วงดังกล่าวนะที่พูดอยู่ตรงนี้ไปถึงวันที่เก้ามกราคมเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายนะฮะในการเข้าส่วนรวมเข้าสังคมนะฮะ เข้าหมู่คณะ รายจ่ายในการทำอะไรต่างๆร่วมกับผู้อื่นรายจ่ายกับเพศตรงข้ามรายจ่ายกับแฟนกับคนรัก มีการปันส่วนแบ่งส่วนเงินนะมันใช้คำว่ามีการ ปันส่วนเงินเป็นก้อนๆเช่นโอนเข้าบัญชีนี้โอนเข้าบัญชีนั้นหรือว่าจัดการว่าก้อนนี้ต้องทำแบบนี้ก้อนนี้ต้องทำแบบนี้ก้อนนั้นก็ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเงินไปอยู่ในเรือนปัตตนินะฮะปัตตนิแปลว่าการแบ่งส่วนจัดการแบ่งปันนะฮะ ท่านใดที่แบ่งผลประโยชน์ทางการเงินในช่วงนี้นะฮะก็จะสำเร็จได้นะครับ ดาวพุธเนี่ย มาอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ย มีสองกรณีนะฮะ แล้วแต่เหตุนะของใครของมันจะมีการเสียเงินไปกับต่างเพศบางท่านได้เงินจากต่างเพศด้วย นะฮะซึ่งอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันก็ได้ นะครับ แล้วก็มีการเอาเงินให้ต่างเพศอ่ะเป็นใครก็ได้คนใกล้ตัวรวมถึงว่ามีต่างเพศเอาทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณด้วยซึ่งอาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยในช่วงนี้ที่พุธอยู่ตรงนี้จะมีเด็กมาชอบ มีคนรักเด็กเข้ามาชอบคุณหรือคน คุณไปชอบเด็กเข้าหรือได้คุยกับเด็กที่เป็นเพศตรงข้ามมีเพศตรงข้ามที่เป็นเด็กเข้ามาคุยกับคุณ มันแปลว่าแฟนคุณจะมีไอเดียใหม่ๆหรือแฟนคุณจะเอาใจไปผูกพันกับลูกกับหลานกับบุตรบริวารเป็นพิเศษหรือคุณจะมีการทำอะไรใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆผุดไอเดียใหม่ๆในการดำเนินชีวิต คุณอาจจะมีการจัดการเอกสารเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือได้ทำเอกสารบางอย่างนะฮะเกี่ยวกับเด็ก หรือจะได้ ติดต่อลูกเป็นพิเศษหรือได้คนอ่อนกว่าอายุน้อยกว่ามาเป็นหุ้นส่วนมีหุ้นส่วนเป็นคนเด็กกว่าอายุน้อยกว่าจะแปลอย่างนี้ก็ได้ นะฮะ จะมีเด็กเข้ามาชอบคุณนะฮะก็ได้นะในดวงดาวเนี่ย มันจะมีลักษณะของ ดาวพุธเล็งเนี่ยการพูดการสื่อสารการติดต่อการสังคมจะเกิดขึ้นมากหน่อยนะฮะจะเกิดขึ้นมากหน่อยจะมีการพบปะพูดคุยสังสรรค์ติดต่อสื่อสารเจรจามีเหตุการณ์ให้รวมเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ พุธอยู่ตรงนี้พระศุกร์ยังโคจรไปเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคม ช่วงนี้อาจระวังเจ็บป่วยบ้างนะฮะเอาอยู่ว่าบางส่วนของคุณจะได้ใช้งานหนักนะฮะจะชำรุดทรุดโทรม นะฮะหรือช่วงนี้คุณอาจจะเกิดอริศัตรูมีโคมีคนจ้องจับผิดขวางหูขวางตาหรือมีคนที่จ้องเป็นศัตรูคุณแต่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะครับคุณไปทำอะไรบางอย่างไว้แล้วมีคนพร้อมที่จะเล่นงานคุณหรือไม่ชอบคุณ ดาวประจำตัวอยู่เรือนอริเนี่ยมันจะแปลว่าคุณจะบุกเบิกในสิ่งบางสิ่งที่ยังไม่ถนัดมากนักหรือได้ทำอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถนัดมากนัก มันจะแปลหนึ่งว่า มันจะมีการเจ็บ เจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดขึ้นได้นะฮะก็เกิดขึ้นได้ด้วยก็เตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำนะฮะถ้ามีแผนทำฟันหรือฉีดเจาะนะฮะ ก็แก้ดวงบางคนขับรถเฉี่ยวชนได้เลยนะ ดาวอังคารนี้ยังเล็งดวงชะตาอยู่เนี่ยไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ต้องรอบคอบแปลว่าคุณจะมีการวิวาทะกับต่างเพศนะฮะกับต่างเพศเป็นแฟนคุณก็ได้เป็นใครก็ได้นะฮะวิวาทะ นะฮะก็คือการโต้เถียงนะฮะเกิดขึ้นได้ ดาววินาศอยู่ในเรือนปัตตนิจะเกิดเรื่องลึกลับซับซ้อน จากหุ้นส่วนหรือจากต่างเพศจากคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา หรือคนรักคู่ครอง สามีภรรยา จะแปลหรือว่าคนรักเจ็บป่วยหรือความจะมีต่างเพศนะฮะมีความลับกับคุณ หรือคุณกับต่างเพศจะมีความลับบางอย่างนะฮะร่วมกันนะฮะหรือแฟนคุณกับคุณจะมีความลับร่วมกันหรือแฟนคุณมีความลับกับคุณหรือคุณมีความลับกับแฟน แฟนคุณมีเรื่องปกปิดคุณคุณมีเรื่องปกปิดแฟนนะครับจะแปลอย่างหนึ่งว่าในช่วงนี้นะฮะบางท่านจะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามานะครับจะมีรักออนไลน์มีรักลับๆมีรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นมีรักที่ต้องอำพรางและเปิดเผยไม่ได้มีบางอย่างให้พูดกับแฟนไม่รู้เรื่องนะยากที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะในช่วงนี้นะเพราะว่าดาววินาศอยู่เรือนปัตตนิจะมีเรื่องลึกลับซับซ้อนจากหุ้นส่วนหรือต่างเพศนะครับ อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของดาว ราศีพฤษภเนี่ยมันจะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีธนูด้วยวันที่สิบเจ็ด นะฮะแสดงว่าคุณอาจจะมีการเดินทางไกลย้ายที่ดับที่นอนย้ายที่อยู่ด้วยในพวกพุธอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าดาวอื่นก็ย้ายด้วยนะฮะบางคนซ่อมบ้านซ่อมรถโอนหลักทรัพย์นะฮะค่ารอโอนหลักทรัพย์ก็มีลุ้นปลายปีนะฮะบางคนเนี่ยซ่อมญาติพี่น้องเจ็บป่วยแม่เจ็บป่วยคนในครอบครัวเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยในดวงดาว ถ้าคุณ ย้ายที่นอนมันแปลว่าคุณไปนอนที่อื่นก็ได้นะไปนอนต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยนะครับต้องบอกว่าดาว วันที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะดาวปัตตนิไปอยู่จุดมรณะนะฮะจะเกิดแฟนจะเจ็บป่วยหรือแฟนคุณกับคุณจะได้เดินทางไกลร่วมกันก็ได้ นะครับ วันที่สาม วันที่หนึ่งคือตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยดาวพระเกตุก็ทับลัคนาจะได้เจอคนเก่าเพื่อนเก่ามีเรื่องให้หวนคิดถึงคนเก่าๆญาติเก่าคนเก่าๆสถานที่เก่าๆนะฮะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ ช่วงนี้นะฮะพระเกตุทับชะตาอธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงชะตานะฮะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีบางคนมีงานวัดงานบุญงานบวชหรือได้ไปทำบุญเกิดขึ้นได้ด้วย นะฮะ ราศีพฤษภปีหน้านี่ดวงดีดวงเฮงคุณต้องมีเครื่องรางของดีชั้นสูงเอาไว้เสริมดวงชะตาปีหน้าหลังวันที่สามสิบเมษายนพฤหัสบดีเคลื่อนทับชะตา นะฮะไปหนึ่งปีเครื่องรางนี้ใช้ได้ตลอดนะนะฮะได้ทุกปีแต่ว่าปีหน้าเนี่ยบุญหล่นทับนะก็ต้องมีเครื่องรางไว้หนุนดวงชะตา ที่เห็นในมือผมนี้นะครับนะที่เห็นในมือผมนี้เนี่ย นี่คือ เต่าสุวรรณกัจฉปะนะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะเป็นเครื่องรางที่บรรดาเกจิอาจารย์นะฮะเขาสร้างนะฮะ เพื่อเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งที่ พระโพธิสัตว์เนี่ยนะ นะก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะพระพุทธเจ้าเคยเล่าว่า มันจะมีในเรื่องหนึ่งก็คือสุวรรณกัจฉปะชาดกที่พระพุทธองค์เนี่ย เคยไปเสวยพระชาติเป็นพญาเต่าซึ่งมีทั้งบารมีมีทั้งศีลมีทั้งทานนะฮะนะก็ อานิสงส์สูงมากนะฮะ ก็ การบูชาเนี่ยมันก็จะเสริมในเรื่องของโชคลาภเต่าหมายถึงความมั่งคั่งมั่นคง อายุยืนชีวิตคุณก็จะมั่งคั่งมั่นคงอายุยืนนะฮะ แล้วก็ ปลุกเสกเนี่ยตามตำราโบราณนะมีการลงอักขระใต้ท้องเต่านะฮะเต่าพระโพธิสัตว์นะเต่าสุวรรณกัจฉปะนะฮะเครื่องรางโบราณชั้นสูงนะท่านใดอยากได้นะอันนี้ก็มีจำนวนจำกัดนะ ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะเสริมโชคลาภเงินทองทรัพย์สินอายุยืนมั่นคงกิจการมั่นคงมั่งคั่ง นะครับ นะหรือว่าท่านใดที่ราศีพฤษภเนี่ยท่านที่มีอุปสรรคเยอะๆผมแนะนำเลยนะ นี่คือ สิงห์นโมพุทธายะเป็นเครื่องรางโบราณนะของอ่าก็คือสร้างจากตำราโบราณนะนะฮะทั้งพิธีกรรมโบราณนะฮะมีการองค์ลงอักขระนะ นะใต้ฐานพระจะมีอุณาโลมนะฮะ นะแล้วก็เป็นยันชั้นสูงนะฮะนะมาจากนะโมพุทธายะหมายถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่บรรลุมาบรรมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้แล้วก็สิงห์นะโมพุทธายะเนี่ยจะปัดเป่าเป็นลักษณะเครื่องรางปัดเป่าอุปสรรคต่างๆให้น้อยลงนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะเช่นคุณมีอุปสรรคทางด้านการเงินการงานความรักหรืออุปสรรคต่างๆในชีวิต นะฮะแนะนำเครื่องรางนี้เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่เกจิโบราณเขาสร้างนะขึ้นมานะครับปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะในคืนตำแหน่งดวงดาวที่ดีมากนะใกล้จะหมดอันเนี้ยใกล้จะหมดแล้ว นะฮะก็เอาไปเสริมดวงชะตา ปัดเป่าอุปสรรคนะในชีวิต นะแล้วก็ หรือท่านใดเนี่ยอยากได้ตะกรุดนะฮะตะกรุดนกคุ้มแปดทิศนะฮะอันนี้ก็ใช้ปัดเป่าเช่นกันป้องกันภัยทั้งแปดทิศนี่ก็เป็นเครื่องรางโบราณ ในครั้งที่พระพุทธองค์นั้นนะครับทรงบำเพ็ญภาวนาในร่างนกคุ้มนะฮะ แม้แต่ไฟก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะอันนี้ก็ป้องกันคุณไสยปัดเป่าทุกประเภทนะครับก็เอาไว้ติดตัวได้นะครับตัวนี้นะครับท่านใดอยากได้ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะนะหรือจะเป็นนี้ก็ได้นะ พระขวัมปตินะครับอันนี้ปลุกเสกตามตำราโบราณเช่นกันนะครับนะอันนี้ก็จะเสริมปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนะฮะ ใครที่ว่าดวงไม่ค่อยดีเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะไปเสริมโชคลาภด้วยเมตตามหานิยมมหาลาภนะพระขวัมเนี่ยมาจากพระควานะครับซึ่งแปลว่าพระพุทธเจ้านะฮะเป็นการ อ่า เป็นเป็นพุทธลักษณะนะฮะอันนี้เป็นเหมือนพระเครื่องนะของพระอรหันต์ที่ ทรงนิโรธสมาบัตินะครับ นะปิดตาปิด หูปิดปากนะฮะปิดทวารหนักทวารเบานะฮะ นะก็อานิสงส์สูงมากนะตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใดอยากได้ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะวันนี้สวัสดีครับ